สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ChefLek Official นะคะ วันนี้ก็พบกับเล็กเหมือนเช่นเคยค่ะ ใน อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ วันนี้เล็กเอาใจคนรักเนื้อด้วยการทำ T-Bone Steak ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ ไม่ยากเหมือนทุกครั้งที่เล็กสอนเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมส่วนผสมและวิธีทำฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดเมนูแบบนี้ใน อี พี ต่อๆไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรืออาหารหวาน และทุกกลเม็ดเคล็ดลับในห้องครัวนะคะ พบกับเล็กได้ที่นี่ค่ะ โอเค ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ และสำหรับส่วนผสมในวันนี้นะคะ เราใช้ในส่วนของเนื้อทีโบนออสเตรเลียค่ะ ถั่วลันเตา ข้าวโพดอ่อน ใบโรสแมรี่นะคะ แครอท พริกหวานสองสีแดงและเขียวค่ะ มันฝรั่ง หัวหอมใหญ่ เห็ดแชมปิญอง กระเทียมจีนปอกเปลือกนะคะ น้ำซุปไก่ และตามมาด้วยพริกไทยดำค่ะ แล้วก็มีน้ำมันในขวดสเปรย์แบบนี้นะคะ จะเป็นน้ำมันมะกอกคาโนล่าหรือรำข้าวได้เหมือนกันค่ะ มาถึงส่วนผสมนะคะ ที่เป็นในส่วนของเครื่องปรุงค่ะ เราใช้ในส่วนของเกลือชมพู แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงบราวน์ซอส ผงปรุงรสไก่ เนยเค็ม และสุดท้ายคือวิปปิ้งครีมค่ะ โอเค เตรียมส่วนผสมแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ รับชมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเตรียมผักกันก่อนเลยค่ะ สำหรับแครอทนะคะ ก็เหมือนทุกครั้งนะคะ เราจะหั่นแต่ว่าวันนี้เล็กจะหั่นแครอทเป็นชิ้นเหมือนเฟรนช์ฟรายนะคะ มันก็ปอกเปลือก ใช้ที่ปอกแบบเป็นริ้วๆนะคะ เวลาหั่นออกมาจะได้สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นแครอทนะคะ แล้วก็ในส่วนของมันฝรั่งลงต้มกันค่ะ หลังจากที่เราต้มผักจนสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เล็กจะนำในส่วนของมันฝรั่งนะคะ เข้าหม้อทอด เราใส่มันฝรั่งลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้นะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ไม่ต้องเอาไปทอดในน้ำมันนะคะ ตอนนี้มันฝรั่งเราก็สุกในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าการนำเข้าหม้อทอดเนี่ยทำให้เขามีความกรอบมี texture ที่คล้ายกับเราเอาไปทอดในน้ำมันนั่นเองค่ะ สเปรย์น้ำมันให้เขานิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็นำเข้าหม้อทอดเลยค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าต้องวางชิ้นห่างๆกันแบบนี้นะคะ เวลาที่เข้าหม้อทอดแล้วเขาก็จะได้โดนความร้อนทั่วถึงค่ะ ใช้อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ นำเนยลงกระทะนะคะ ใช้ไฟแรง และนำผักที่เราต้มสุกแล้วลงผัดค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะทำให้ได้ผักที่มีสีสันสวยงามมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องปรุงเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราใช้เนยเค็ม ต่อมาก็นำพริกหวานนะคะ แล้วก็หอมใหญ่ลงผัดกับเนยเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องปรุงเช่นเดียวกัน เมื่อสุกดีแล้วได้สีสวยเราก็นำขึ้นพักไว้ได้เลยค่ะ โอเค ได้ผักที่สีสวยแบบนี้ก็พอได้แล้วนะคะ นำผักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปย่างเนื้อกันค่ะ ในส่วนของการย่าง T-Bone Steak นะคะ เตรียมกระเทียมนะคะ แล้วก็ทุบกระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราจะทุบกระเทียมลงไปย่างด้วยนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะ ไม่ต้องถึงกับแหลกนะคะ แค่พอบุบๆค่ะ แล้วก็เปิดแก๊สได้เลยนะคะ ในการย่างสเต็กเนี่ยเราจะใช้ไฟแรงนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อเนี่ยขึ้นสีสวยนะคะ ใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย T-Bone Steak ของเราเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ และให้ความหอมนะคะ ด้วยใบโรสแมรี่ค่ะ สำหรับการย่างสเต็กนะคะ เราจะไม่ย่างจนสุกเกินไปนะคะ ส่วนมากที่นิยมทานจะเป็นมีเดียมแรนะคะ โอเค แล้วก็พลิกด้านกระเทียมด้วยนะคะ ดูเนื้อนิดนึง วันนี้เล็กใช้เนื้อชิ้นค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ก็คือหนึ่งเสิร์ฟนี่คืออิ่มแน่นอน ใช้เนื้อประมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ ตอนนี้เราก็จะโรยเกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อทีโบนวันนี้เราไม่ได้หมักอะไรเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำค่ะ โอเค ตอนนี้ก็จับด้านสเต็กของเราได้เลยค่ะ
พอเราย่างเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำเนื้อเนี่ยขึ้นมาพักไว้ในจานก่อนนะคะ ถ้าไว้ในกระทะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะสุกเกินไปค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะกับใบโรสแมรี่ก็นำขึ้นมาพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของซอสเกรวี่นะคะ วันนี้เล็กทำเป็นซอสเห็ดค่ะ โอเค พักไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีเนยนะคะ เนี่ยอยู่ข้างในนี้ อันนี้แหละค่ะในส่วนที่จะมาทำทำซอสได้อร่อยนะคะ เปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟอ่อนพอนะคะ ไม่งั้นเนี่ยตัวซอสเราจะไหม้ค่ะ เห็ดแชมปิญองนะคะ จะต้องเอามาสไลด์วันนี้เล็กใช้แค่สองหัวเท่านั้นนะคะ สไลด์เป็นชิ้นค่ะ โอเค ตอนนี้พอเนยนะคะ แล้วก็น้ำที่อยู่ในกระทะเริ่มเดือดเราใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการทำแป้งรูค่ะ ตามด้วยผงบราวน์ซอสนะคะ ทีนี้ก็ทยอยใส่น้ำซุปไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้แป้งนะคะ เริ่มสุก แล้วก็ละลายเข้ากันค่ะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นน้ำสต๊อกเนื้อก็ได้ สต๊อกผักหรือหมูก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ตอนนี้ก็ผัดให้เขาละลายเข้ากันดีค่ะ ปรุงผงด้วยปรุงผงรสไก่นะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปได้เลยค่ะ เป็นการทำซอสเกรวี่แบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยุ่งยาก สำหรับทานเองที่บ้านได้เลยค่ะ วันนี้เล็กทำแค่หนึ่งที่เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นซอสก็จะไม่มากจนเกินไป โอเค ตอนนี้ก็เติมในส่วนของวิปปิ้งครีมค่ะ คือถ้าซอสมันแห้งเกินไปคุณผู้ชมก็เติมในส่วนของน้ำเปล่าหรือน้ำสต๊อกไก่เพิ่มได้นะคะ โอเค หน้าตาประมาณนี้แล้วก็ ปรุงรสสุดท้ายด้วยพริกไทยดำค่ะ โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับซอส โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนำทุกอย่างไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นผักหรือว่าเป็นซอสนะคะ ก็นำมาจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ใส่เนื้อ T-Bone ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่เล็กทำทานที่บ้านบ่อยนะคะ เพราะว่าเวลาไปทานข้างนอกเนี่ยมันได้น้อยอ่ะมันไม่อิ่ม เพราะฉะนั้นก็จะทำสเต็กทานที่บ้านอยู่บ่อยครั้งนะคะ ตอนนี้ได้ผักแล้วก็ นำหอมใหญ่นะคะ แล้วก็พริกหวานที่เราผัดไว้วางเรียงลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แต่ว่าได้อาหารที่ออกมาหน้าตาดีแล้วก็รับรองว่ารสชาติเนี่ยถูกใจแน่นอนค่ะ ทีนี้มาถึงในส่วนของมันฝรั่งเราที่เราใส่หม้อทอดลมร้อนไว้ โอเค คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าเนี่ยเขาหน้าตาเหมือนเฟรนช์ฟรายทอดเลยนะคะ โดยที่ เราใช้น้ำมันแค่สเปรย์บางๆเท่านั้นค่ะ texture ที่ได้ก็คือใกล้เคียงกับมันฝรั่งทอดเลยค่ะ โอเค แบบนี้ แล้วก็ จบด้วยเกรวี่ซอสเห็ดของเราค่ะ โอเค ราดซอสเห็ดลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับ T-Bone Steak จานใหญ่บึ้มของเราเลยนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ จดสูตรกันแล้วอย่าลืมไปลองทำตามดูนะคะ น่าทานมากๆเลย รับประกันความอร่อยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ กับช่องของ ChefLek Official ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ